หนูได้ลงคอร์สนั่งสมาธิเป็นเวลา7วันเต็มค่ะหนูเลยรู้สึกว่าผลลัพธ์มันดีมากค่ะคุ้มค่ามากหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูภูมิใจมากที่หนูได้เลือกการนั่งสมาธิเป็นอันดับแรกค่ะจนมาวันนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าการนั่งสมาธิของหนูมันไม่มีความกังวลมันมีความสบายใจเพิ่มขึ้นค่ะ ที่หนูตัดสินใจที่จะมาลงคอร์สกลั่นใจให้เป็นสุขเนี้ยค่ะเพราะว่าปัญหาของหนูก็คือปัญหาของการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะปวดเมื่อยขาปวดเมื่อยแขนปวดเมื่อยหลังเนี่ยค่ะอาจจะเกิดเพราะว่าหนูมีความตั้งใจในการนั่งสมาธิมากเกินไปค่ะจนหนูได้รู้จักกับคอร์สกลั่นใจให้เป็นสุขค่ะหนูก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครทันทีค่ะหลังจากสมัคร นั่งได้ประมาณ7วันค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการนั่งอะค่ะอาการปวดเมื่อยอะไรเนี่ยค่ะความกังวลมันลดลงก็คือเราได้มีเทคนิคจากพระอาจารย์สอนนะคะก็คือให้เรานั่งด้วยกายสบายใจสบายก็คือการปล่อยวางตัวเองนั่นเองค่ะหนูเลือกที่จะให้ความสำคัญในการที่จะนั่งสมาธิก่อนค่ะเพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เรามีการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เหตุผลที่หนูมาเลือกคอร์สนั่งสมาธิในครั้งนี้นะคะเพราะหนูเล็งเห็นว่าการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะมีความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนเป็นอย่างมากค่ะเพราะถ้าหากเรามีสมาธิเรามีสติการเรียนของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะเช่นทุกวันนี้ค่ะเราอาจจะต้องอ่านหนังสือหรืออ่านโจทย์ข้อสอบเนี่ยค่ะครั้งละ 2-3 รอบขึ้นไปเราถึงจะเข้าใจและตีความโจทย์เหล่านั้นได้ค่ะต่อไปเมื่อเรามีสมาธิมีสติมากเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะเราอาจจะอ่านแค่1รอบเราก็จะเข้าใจแล้วก็ตีความบทโจทย์นั้นได้ทันทีค่ะอยากบอกทุกคนว่าหากทุกคนมีปัญหาเรื่องการนั่งสมาธิหรืออยากที่จะพัฒนาจิตใจพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณค่าทางจิตใจการนั่งสมาธิที่ดีขึ้นนะคะมาสมัครคอร์สนี้ได้เลยนะคะกลั่นใจให้เป็นสุขค่ะ